นี่เป็นการไปเที่ยวอียิปต์ครั้งแรกของคุณ และเพื่อนใหม่ของคุณที่นั่นเชิญคุณไปรับประทานอาหารกลางวัน แต่อาหารมันจืดชืดไปหน่อย คุณจึงอยากปรุงรสมันด้วยเกลือและพริกไทย แต่คุณไม่เห็นมันอยู่บนโต๊ะ คุณจึงขอจากพวกเขา และมันทำให้พวกเขาช็อกมาก กลายเป็นว่ามันเป็นการดูถูกคนที่ทำอาหารเป็นอย่างมาก เมื่อมีคนต้องการเปลี่ยนรสชาติดั้งเดิมของอาหารที่พวกเขาทำให้กิน พวกเขาปรุงอาหารให้มีรสชาติแบบนั้นอย่างมีเหตุผล และการปรุงรสเพิ่มหมายความว่าอาหารจานนั้นยังไม่ดีพอ เราคุ้นเคยกับการให้ทิปพนักงานที่ทำให้เราพึงพอใจ แต่อย่าให้ทิปพนักงานเสิร์ฟ คนขับแท็กซี่ หรือพนักงานโรงแรมในญี่ปุ่น พวกเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจ เพราะพวกเขาได้รับค่าตอบแทนจากการให้บริการที่ดีกับคุณแล้ว และไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อทำให้มันดีขึ้น และถ้าคุณต้องการแสดงความชื่นชมจริงๆ ก็แค่กล่าวขอบคุณ การให้ทิปไกด์ส่วนตัว บริษัททัวร์ และล่ามเป็นเรื่องปกติ คุณสามารถใส่เงินจำนวนเท่าใดก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเหมาะสมลงในซองจดหมาย แล้วมอบให้กับพวกเขา หากคุณต้องการสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนใหม่หรือเพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่น ให้ศึกษามารยาทในการใช้ตะเกียบ เมื่อคุณเชี่ยวชาญในศิลปะการใช้ตะเกียบแล้ว คุณห้ามเอามันมาถูกัน เรามักทำแบบนี้เพื่อกำจัดเสี้ยน ดังนั้นมันอาจจะดูเหมือนว่าคุณไม่พอใจกับตะเกียบที่เจ้าภาพจัดไว้ให้คุณ อย่าจิ้มตะเกียบลงในชามที่มีข้าว เพราะมันจะดูเหมือนธูปที่ใช้เซ่นไหว้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อย่าโบกตะเกียบไปมาหรือใช้ตะเกียบชี้ไปที่สิ่งของ ทั้งสองอย่างนี้ถือเป็นพฤติกรรมที่หยาบคายมาก เช่นเดียวกับการเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยตะเกียบ หรือด้วยมือที่จับตะเกียบอยู่ มันดูไม่สุภาพ และคุณยังทำให้ของหกอีกด้วย เมื่ออยู่ในอิตาลี อย่าสั่งคาปูชิโน่หลังเที่ยง คนท้องถิ่นไม่ทำแบบนั้น เพราะพวกเขาเชื่อว่านมและฟองนมจะทำให้เครื่องดื่มกลายเป็นอาหาร และมันไม่ดีต่อการย่อยอาหาร นอกจากนี้ เตรียมตัวให้พร้อมกับการยืนดื่มกาแฟที่บาร์ และจ่ายเงินก่อนที่คุณจะสั่ง ขั้นแรก คุณต้องจ่ายเงินที่เครื่องบันทึกเงินสดก่อน จากนั้นแสดงใบเสร็จรับเงินกับพนักงานเสิร์ฟ เพื่อรับเครื่องดื่มของคุณ คุณชอบเคี้ยวหมากฝรั่งมากเลยหรือเปล่า งั้นคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่อึดอัดใจในสิงคโปร์ ห้ามใช้ ขาย และนำเข้าหมากฝรั่งที่นั่น และคุณจะต้องจ่ายค่าปรับหลายพันดอลลาร์ถ้าคุณทำแบบนั้น กฎหมายนี้ถูกบังคับใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้น และทำให้รถไฟด่วนในท้องถิ่นวิ่งได้ตรงตามเวลา เมื่อมีการเปิดใช้ระบบขนส่งมวลชนใหม่นี้ ผู้โดยสารแปะหมากฝรั่งไว้ที่เซ็นเซอร์ประตูรถไฟ ทำให้เกิดความล่าช้าเป็นอย่างมาก ด้วยกฎใหม่นี้ ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้ว นโยบายงดหมากฝรั่งพร้อมด้วยกฎที่เข้มงวดอื่นๆช่วยทำให้สิงคโปร์เป็นเมืองที่สะอาดและน่าอยู่จริงๆ ไม่ได้ล้อเล่นนะ ถ้าคุณต้องเคี้ยวอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา หน่วยงานท้องถิ่นแนะนำให้เปลี่ยนหมากฝรั่งเป็นกล้วยแทน เมื่ออยู่บนโต๊ะอาหารในโบลิเวีย ถ้ามีคนขอให้คุณส่งอะไรบางอย่างให้ เช่นเกลือ อย่าให้สิ่งนั้นกับพวกเขาโดยตรง ยื่นให้คนที่นั่งข้างๆ และพวกเขาจะส่งต่อให้คุณ หากคนข้างๆกำลังขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ คุณก็ยังยื่นให้พวกเขาตรงๆไม่ได้ คนที่อยู่ข้างๆคุณจะต้องช่วย มารยาทบนโต๊ะอาหารนี้มาจากความเชื่อทางไสยศาสตร์ ว่าการมอบของให้ใครบางคนโดยตรงจะนำโชคร้ายมาให้ ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ คุณไม่สามารถเอื้อมข้ามโต๊ะ หรือยืนขึ้นเพื่อส่งของบางอย่าง หรือโยนของให้ใครบางคนได้ และอย่าลืมวางมือทั้งสองข้างไว้บนโต๊ะเมื่อคุณไม่ได้กินอาหารอยู่ มันอาจจะดูเหมือนคุณกำลังพยายามซ่อนบางอย่างไว้ ถ้ามือของคุณไม่ปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณไปรับประทานอาหารในจอร์แดน เจ้าภาพอาจให้กาแฟอาหรับรสขมกับคุณเพื่อเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่น อย่าพยายามค่อยๆจิบมัน สิ่งที่ควรทำอย่างสุภาพคือการดื่มมันให้หมดอย่างรวดเร็ว เพราะทุกคนดื่มเสร็จเมื่อไหร่ พวกเขาจึงจะสังสรรค์กันต่อ เมื่อคุณส่งถ้วยกาแฟเปล่าให้เจ้าภาพ อย่าลืมสั่นข้อมือด้วยล่ะ ถ้าคุณส่งมันกลับไปเฉยๆ แสดงว่าคุณกำลังขอกาแฟเพิ่ม อย่ารีบมาถึงงานให้ตรงเวลาในเวเนซุเอลา คนอาจจะคิดว่าคุณหยาบคายหรือโลภมาก มารยาทที่ควรทำคือการมาสาย สิบถึงสิบห้า นาที กิจกรรมที่กำหนดเวลาไว้ตอน เจ็ดโมงเช้ามักจะเริ่มจริงๆตอน แปดโมง หรือหลังจากนั้น เรื่องราวขำๆคือ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักข่าวต่างประเทศคนหนึ่งมาถึงงานแถลงข่าวสายกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อเห็นว่าห้องส่วนใหญ่ไม่มีคนเลย เขาจึงเข้าไปขอโทษผู้จัดงานที่พลาดงานนี้ แต่ผู้จัดงานบอกเขาว่าเขาเป็นนักข่าวคนแรกที่มาถึงเลย มันค่อนข้างน่าสนใจ เพราะนาฬิกาในประเทศนี้เดินเร็วกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลก ศูนย์จุดเก้า วินาทีมาเป็นเวลาหลายปี คุณกำลังวางแผนที่จะเดินทางในรถบัสในไอร์แลนด์เร็วๆนี้หรือเปล่า อย่าลืมขอบคุณคนขับรถตอนที่คุณออกจากรถบัส คุณจะได้ยินคนในท้องถิ่นทำแบบนี้ด้วยเสียงที่ดังมาก เพราะมันเป็นเรื่องปกติของที่นั่น คุณต้องเลือกของขวัญให้ดีๆ ถ้าคุณได้รับเชิญไปบ้านในเวียดนาม ผลไม้ ขนมหวาน หรือเครื่องหอมถือเป็นของขวัญที่โอเค เชื่อกันว่าภาชนะเป็นสัญลักษณ์ของการร่ำลาที่น่าเศร้า และเครื่องมือที่ใช้ตัดเป็นสัญญาณของการตัดความสัมพันธ์ ดังนั้น อย่านำสิ่งเหล่านี้มาเป็นของขวัญ ห่อของขวัญด้วยกระดาษหลากสีและอย่าเลือกใช้สีดำ พวกเขาเชื่อว่าสีนี้เป็นลางร้าย เมื่อคุณจะมอบของขวัญ ให้ถือด้วยมือทั้งสองข้าง และอย่าแปลกใจที่เจ้าภาพจะไม่เปิดมันดูทันที พวกเขาจะเปิดหลังจากที่ผู้ให้กลับไปแล้ว อย่าเหลืออะไรไว้ในจานของคุณในอินเดีย มันเป็นสัญญาณของการไม่เคารพอาหารที่คุณกิน อาหารถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้ ซึ่งมันจะทำให้เจ้าภาพไม่พอใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นควรล้างมือและเช็ดให้แห้งก่อนเริ่มมื้ออาหาร อย่าลืมชมแม่ครัวด้วย แล้วรอให้คนที่อาวุโสที่สุดลุกขึ้นก่อนที่คุณจะลุกออกจากโต๊ะ ในอินเดียใต้เป็นเรื่องปกติที่จะเสิร์ฟอาหารบนใบตอง คุณต้องพับมันจากด้านบนเมื่อคุณทานอาหารเสร็จแล้ว การพับจากด้านล่างหมายความว่าคุณยังไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับ เรื่องความสำเร็จอาจจะเป็นการเริ่มต้นบทสนทนาที่ดี แต่อย่าคุยโวเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณในเดนมาร์ก คนท้องถิ่นเชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ดังนั้น คุณจะไม่ได้ยินพวกเขาพูดถึงอาชีพที่ประสบความสำเร็จ พรสวรรค์ หรือความพิเศษของพวกเขา และพวกเขาก็คาดหวังสิ่งนี้จากคุณด้วย ถ้าคุณอยากได้เรื่องคุยดีๆ พวกเขายินดีที่จะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของประเทศเขา ชาวเดนมาร์กภูมิใจในสิ่งนี้และความมหัศจรรย์ทั้งหมดของมัน ถ้าคุณกำลังจะไปเที่ยวประเทศเยอรมัน และวางแผนจะขับรถบนถนนออโตบานที่มีชื่อเสียง อย่าลืมเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนที่จะออกเดินทาง การหยุดรถ จอดรถ กลับรถ และถอยรถบนถนนที่ใช้ความเร็วสูงนี่ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ใช่ ถึงคุณจะต้องจอดรถเพราะน้ำมันหมดก็ตาม คุณก็ต้องจ่ายค่าปรับ เพราะคุณควรวางแผนให้ดีกว่านี้ และแม้ว่าในทางเทคนิคแล้ว ถนนออโตบานจะไม่มีการจำกัดความเร็ว แต่ให้ระวังเมื่อคุณกำลังผ่านเขตเมืองเช่น แฟรงก์เฟิร์ต เบอร์ลิน และมิวนิก หรืองานก่อสร้างและการจราจรที่หนาแน่น จะมีคำแนะนำความเร็วเป็นพิเศษสำหรับจุดนี้ ถ้าคุณวางแผนที่จะท่องเที่ยวในไซปรัสด้วยรถยนต์ ดื่มน้ำให้พอก่อนที่จะสตาร์ทรถ เพราะไม่อนุญาตให้ดื่มสิ่งใดๆรวมทั้งน้ำขณะขับรถอยู่บนเกาะนี้ ดังนั้น ถ้าคุณอดไม่ได้ที่จะกินของหวานหรือดื่มเครื่องดื่มตอนขับรถ ก็เตรียมจ่ายค่าปรับได้เลย ในเอธิโอเปีย คุณต้องคิดให้ดีก่อนเลือกของขวัญให้ใครสักคน พวกเขามองว่ามันเป็นหนี้ที่จะต้องชดใช้ในอนาคต ดังนั้น ถ้าคุณให้ของที่มีราคาแพงมาก ผู้รับจะต้องเสียเงินจำนวนมากในการให้ของขวัญกลับ หรือต้องรู้สึกเป็นหนี้คุณ